สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของชาวต่างชาติที่ทึ่งกับความสามัคคีของคนไทยกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
ผมเป็นชาวแคนาดาที่มาใช้ชีวิตและทำงานในประเทศไทยมาเกือบ สิบ ปีแล้ว ผมหลงรักประเทศนี้ ทั้งรอยยิ้มของผู้คน อาหารรสจัดจ้าน และความสงบแบบสบายๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยเข้าใจอย่างแท้จริง จนกระทั่งผมได้เผชิญกับมันด้วยตัวเอง คือความสามัคคีอันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของคนไทยในยามวิกฤต เหตุการณ์นั้นคืออุทกภัยครั้งใหญ่ที่มาพร้อมกับพายุฝนที่โหมกระหน่ำไม่หยุดหย่อน เมืองที่ผมอาศัยอยู่เริ่มจมดิ่งลงใต้น้ำอย่างรวดเร็ว ผมซึ่งไม่คุ้นเคยกับภัยพิบัติแบบนี้มาก่อน ได้แต่นั่งมองน้ำสีโคลนที่ค่อยๆ เอ่อขึ้นมาถึงขอบหน้าต่างชั้นล่างของบ้านด้วยความตื่นตระหนก
ความรู้สึกโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังเริ่มคืบคลานเข้ามา ในช่วงแรก ทุกคนดูเหมือนจะวิ่งวุ่นจัดการกับทรัพย์สินของตัวเอง แต่แล้วมันก็เกิดขึ้น ราวกับมีสัญญาณที่มองไม่เห็นดังขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งชุมชน ทันใดนั้น ความสับสนวุ่นวายก็เปลี่ยนเป็นความร่วมมือที่เป็นระบบอย่างน่าอัศจรรย์
ผมเห็นลุงสมชายเจ้าของร้านขายของชำที่ปกติจะบ่นเรื่องลูกค้าติดหนี้ เริ่มใช้เรือพายลำเก่าของเขา ออกไปรับคนชราและเด็กๆ ที่ติดอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมสูง โดยไม่สนใจว่าพวกเขาจะเป็นใครหรือมาจากไหน หนุ่มๆในซอยที่เมื่อวานยังนั่งเล่นเกม ก็รวมกลุ่มกันแบกกระสอบทราย และกั้นเป็นแนวป้องกันบ้านคนอื่นๆ ที่อยู่ต่ำกว่า สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจที่สุดคือ ปฏิกิริยาของผู้คน การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ไม่มีใครต้องเรียกประชุม ไม่มีใครต้องออกคำสั่งอย่างเป็นทางการ แต่ทุกคนรู้หน้าที่และลงมือทำทันที เหมือนกับที่ผึ้งงานทุกตัวรู้ว่าต้องทำอะไร เมื่อรังถูกรุกราน
การให้ที่ไม่มีเงื่อนไข ผมเห็นครอบครัวหนึ่งซึ่งกำลังลำเลียงข้าวของของตัวเองอยู่ ก็หยุดเพื่อช่วยยกตู้เย็นให้กับบ้านข้างๆ ที่ไม่มีผู้ชายอยู่ ทั้งๆที่พวกเขาก็มีเวลาจำกัด และความเสี่ยงที่น้ำจะขึ้นสูงกว่าเดิมก็มีอยู่ อาหารและที่พักพิงที่เป็นไปตามสัญชาตญาณ แม้แต่ในช่วงที่ต้องหนีภัย คนไทยก็ไม่เคยลืมเรื่องปากท้อง แม่ค้าที่ทำอาหารเก่งๆ ก็รวมตัวกันตั้งครัวชั่วคราวบนพื้นที่สูง แจกข้าวกล่องและน้ำดื่มโดยไม่มีการคิดเงิน พวกเขาไม่เพียงแค่ให้อาหาร แต่ให้ความอุ่นใจด้วย ผมเองก็ได้รับความช่วยเหลือในทันทีป้าน้อยที่อยู่ท้ายซอย ซึ่งผมแทบไม่เคยคุยด้วยเลย เธอกวักมือเรียกผมให้ขึ้นไปพักที่บ้านของเธอ พร้อมกับคนอื่นๆ อีกเกือบสิบคนที่หนีน้ำมาบนบ้านของป้าน้อย ซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว ผมได้เห็นภาพที่น่าทึ่ง ทุกคนแบ่งปันอาหาร เสื้อผ้าแห้ง และพื้นที่นอนแคบๆให้กันและกันอย่างเป็นระเบียบและเงียบสงบ ไม่มีใครบ่น ไม่มีใครถามถึงสถานะทางสังคมหรือความเชื่อทางการเมือง ทุกคนเป็นเพียงคนไทย และผมที่เป็นเพื่อนบ้านที่กำลังเผชิญหน้ากับภัยเดียวกัน
ในสถานการณ์ที่ประเทศอื่นอาจเกิดการปล้นสะดมหรือความเห็นแก่ตัว แต่ที่นี่กลับเต็มไปด้วยการแบ่งปันและความเอื้อเฟื้อ มันเหมือนกับว่าความเห็นแก่ตัวทั้งหมดถูกปิดสวิตช์ไปทันทีที่ภัยมาถึง ผมเคยคิดว่าวัฒนธรรมสบายๆของไทยอาจทำให้พวกเขาขาดความกระตือรือร้นในการรับมือวิกฤต แต่ผมคิดผิดอย่างสิ้นเชิง เมื่อภัยคุกคามความเป็นอยู่ของพวกเขา ความสบายๆนั้นถูกแทนที่ด้วยความพร้อมเพรียงที่เด็ดเดี่ยวและเปี่ยมด้วยมนุษยธรรม ประสบการณ์ในครั้งนั้นทำให้ผมเข้าใจถึงสัญชาตญาณทางสังคมที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทย เป็นแรงผลักดันที่แข็งแกร่ง ในฐานะชาวต่างชาติที่เคยรู้สึกเป็นส่วนเกินในบางครั้ง วิกฤตครั้งนั้นทำให้ผมรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอย่างสมบูรณ์ ความสามัคคีของคนไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนไทยด้วยกัน แต่แผ่ขยายไปถึงทุกคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินของเขาด้วย ผมไม่มีวันลืมดวงตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และรอยยิ้มที่อ่อนโยนของพวกเขา ในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กับความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ มันเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตที่ผมได้เรียนรู้ในประเทศไทย ในยามที่โลกกำลังพังทลายลง คนไทยจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างรวดเร็วและเป็นธรรมชาติ เพื่อสร้างโลกใบเล็กๆ ที่ปลอดภัยขึ้นมาใหม่ ด้วยน้ำใจของพวกเขาเอง
มาฟังความคิดเห็นกันบ้างค่ะ ความคิดเห็นที่หนึ่งในประเทศของฉัน เวลาเกิดวิกฤต ความแตกแยกทางการเมืองมักจะประทุขึ้นมาอย่างรุนแรง แต่ที่นี่ฉันเห็นผู้คนจากทุกฝ่าย ทุกสีเสื้อ หันมาช่วยกันขนกระสอบทรายในคลองเดียวกัน มันเหมือนกับว่ามีสวิตช์วิเศษที่กดให้ความบาดหมางทั้งหมดถูกหยุดชั่วคราว จนกว่าภัยจะผ่านพ้นไป ความเป็นคนไทยสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดในเวลานั้น ความคิดเห็นที่สอง สิ่งที่น่าทึ่งคือ ไม่มีใครต้องถูกเกณฑ์หรือได้รับเงิน แต่คนไทยจะรวมตัวกันเป็นหน่วยอาสาสมัครในรูปแบบที่ดูเรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งการตั้งครัวข้างทาง การส่งน้ำดื่ม มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าการจัดองค์กรโดยไม่มีผู้นำที่เกิดจากจิตสำนึกร่วมกัน มันคือพลังเงียบที่ยิ่งใหญ่มาก ความคิดเห็นที่ สาม ผมเคยคิดว่าวัฒนธรรมสบายๆ อาจทำให้การรับมือวิกฤตช้า แต่พอเกิดเหตุจริง ความยืดหยุ่นที่ซ่อนอยู่มันฉายแสง ทุกคนเปลี่ยนจากโหมดไม่รีบร้อน เป็นโหมดทำงานหนักได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง พวกเขาไม่เครียดกับการทำตามแผนที่ตายตัว แต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างรวดเร็ว นี่คือความยืดหยุ่นแบบไทยที่น่าทึ่ง ความคิดเห็นที่ สี่ ตอนน้ำท่วมปีนั้น ร้านของฉันได้รับความเสียหายหนักมาก แต่คนในซอยซึ่งบางคนก็มีฐานะไม่ดีนัก กลับเข้ามาช่วยขนของออกไปโดยไม่มีใครถามเรื่องสัญชาติหรือความเชื่อของฉันด้วยซ้ำ พวกเขาทำมันด้วยความรู้สึกว่าเราคือเพื่อนบ้านกันโดยบริสุทธิ์ใจ ความมีน้ำใจของคนไทยเป็นสิ่งที่จริงแท้กว่าที่ฉันเคยเห็นมาในประเทศอื่น ความคิดเห็นที่ ห้า ในเมืองใหญ่คนเราอาจจะอยู่ตัวคนเดียว แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติ ฉันเห็นว่าความสัมพันธ์ในหมู่บ้านหรือในซอยเล็กๆ ของไทยนั้นแข็งแกร่งมาก ทุกคนรู้จักกันและดูแลกัน มันคือระบบประกันสังคมที่ไม่เป็นทางการที่มีประสิทธิภาพยิ่งกว่าเงินทอง ความคิดเห็นที่ หก สิ่งที่ฉันประทับใจคือ แม้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แต่ฉันไม่เห็นการโต้เถียงที่รุนแรงหรือการเบียดเบียนกัน ทุกคนยังคงมีน้ำใจและความสุภาพในการขอและให้ความช่วยเหลือ มันเป็นความสงบที่น่าเคารพมาก ความคิดเห็นที่ เจ็ด ฉันเห็นคนรวยขับรถมาช่วยขนของ และคนยากจนที่มีเพียงเรือลำเล็กๆ ก็พายเรือออกไปช่วยคนอื่น พวกเขาไม่ได้มองว่าใครมีมากกว่าหรือน้อยกว่า ทุกคนเป็นเพียงเพื่อนมนุษย์ มันคือประชาธิปไตยแห่งน้ำใจที่ไม่มีชนชั้นมาแบ่งแยก ความคิดเห็นที่ แปด ในฐานะช่างภาพ ฉันถูกตรึงด้วยภาพที่น่าจดจำของครัวสนาม ที่แม่บ้านทำอาหารอร่อยๆ แจกจ่ายให้คนแปลกหน้า มันไม่ได้มีแค่ขนมปังแห้ง แต่มันคืออาหารที่ใส่ใจ มันแสดงให้เห็นว่า แม้ในยามวิกฤต คนไทยก็ยังคงให้คุณค่ากับความสุขเล็กๆ น้อยๆ และการดูแลกันผ่านอาหาร
ความคิดเห็นที่ เก้า ฉันเชื่อว่าปรากฏการณ์นี้มาจากค่านิยมหลักของไทย เช่น เมตตา และความกตัญญู ที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก มันไม่ใช่การถูกบังคับจากภายนอก แต่เป็นนกลไกทางวัฒนธรรมที่ทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดภัย มันคือการแสดงออกทางพฤติกรรมของหลักธรรมที่ฝังลึก ความคิดเห็นที่ สิบ เมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง เช่น ภัยพิบัติ หรือเหตุการณ์ความไม่สงบ ฉันเห็นการรวมตัวเพื่อปกป้องพื้นที่ของตนเองในลักษณะที่สงบและเด็ดขาด ไม่ใช่การก่อจลาจล แต่เป็นการจัดเวรยาม การช่วยเหลือเพื่อป้องกันทรัพย์สินของส่วนรวม มันคือการแสดงออกถึงความรักในแผ่นดินอย่างแท้จริง
ความคิดเห็นที่ สิบเอ็ด ฉันสังเกตเห็นว่าพวกเขาใช้โซเชียลมีเดียได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมาก ในการกระจายความช่วยเหลือ และตำแหน่งที่ต้องการความช่วยเหลือ การแชร์ข้อมูล การบริจาคเงินผ่านช่องทางดิจิทัล มันคือการผสานระหว่างจิตอาสาแบบดั้งเดิมกับเครื่องมือสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ความคิดเห็นที่ สิบสอง คนไทยอดทนอย่างเหลือเชื่อ พวกเขายอมรับสถานการณ์ร้ายแรงด้วยความสงบ และมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหามากกว่าที่จะคร่ำครวญ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง แต่ทำด้วยความหวังและความภูมิใจในการเป็นผู้ให้และผู้ช่วยเหลือ ความคิดเห็นที่ สิบสาม ฉันเห็นความสำคัญที่พวกเขาให้กับการดูแลผู้สูงอายุ คนป่วยและเด็กเล็กก่อนเสมอ โดยไม่รีรอ ไม่มีคำถามใด ๆ นี่คือมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานที่ทำงานเร็วกว่าหน่วยงานกู้ภัยอย่างเป็นทางการ มันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่สูงส่ง ความคิดเห็นที่ สิบสี่ ในยามน้ำท่วม คนในพื้นที่รู้เส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด รู้จุดที่น้ำจะลดและจะขึ้นได้ดีกว่าใคร พวกเขานำความรู้นี้มาใช้เพื่อช่วยผู้อื่นโดยไม่ปิดบัง มันคือภูมิปัญญาชาวบ้านที่กลายเป็นศูนย์บัญชาการปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ความคิดเห็นที่ สิบห้า คนไทยไม่รอความช่วยเหลือจากรัฐบาล ทุกคนนำเรือหางยาว รถกระบะส่วนตัวออกมาใช้เพื่อการช่วยเหลือ มันคือการแปรสภาพทรัพย์สินส่วนตัวเป็นเครื่องมือสาธารณะโดยอัตโนมัติและเต็มใจ ซึ่งฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ความคิดเห็นที่ สิบหก ในฐานะอดีตทหาร ผมประทับใจในระเบียบที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการบังคับ ทุกคนทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ไม่มีการแย่งชิงหรือขัดแย้ง ความเป็นระเบียบนี้ไม่ได้มาจากถูกสั่ง แต่มาจากการเคารพต่อความต้องการของส่วนรวม ความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด ฉันเห็นการตั้งกล่องรับบริจาคเล็กๆ ที่ร้านสะดวกซื้อหรือตลาด และเงินก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว นี่แสดงให้เห็นว่าคนไทยส่วนใหญ่ มีความพร้อมที่จะเสียสละเล็กน้อยเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ได้ทุกเมื่อ นี่เป็นคุณสมบัติที่แข็งแกร่งมากของสังคม ความคิดเห็นที่ สิบแปด ในทางจิตวิทยา การลงมือช่วยเหลือผู้อื่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดความวิตกกังวลของตัวเอง ฉันเห็นคนไทยช่วยกันทำสิ่งต่างๆ และใบหน้าของพวกเขาแสดงออกถึงความเข้มแข็ง ความคิดเห็นที่ สิบเก้า ตอนเกิดเหตุไฟป่า ฉันเห็นกลุ่มคนไทยที่ไม่ได้แค่ช่วยคนเท่านั้น แต่ยังเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยสุนัข แมว และสัตว์เลี้ยงที่ถูกทิ้งไว้ด้วย มันทำให้ฉันเข้าใจว่าความสามัคคีของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่ในวงของมนุษย์เท่านั้น แต่มันคือความเมตตาต่อทุกสรรพสิ่งที่รวมอยู่ในจิตสำนึกของพวกเขา
ความคิดเห็นของชาวต่างชาติเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นว่า ความสามัคคีของคนไทยในยามวิกฤต ไม่ใช่แค่การกระทำแต่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคม และวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นการทำงานร่วมกันของค่านิยมที่ฝังรากลึก ความยืดหยุ่นทางจิตใจ และความผูกพันในชุมชน ซึ่งกลายเป็นกลไกตอบโต้ภัยพิบัติที่ทรงพลัง และเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องมีคำสั่งจากเบื้องบน